พี่แพทคะขออนุญาตอัปเดตชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็หลักๆก็จะ เดินสายถ่ายรายการนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็อาจจะมีงานเกี่ยวกับ
อืม
ทางวง Power Pat นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็มีการเริ่มคุยกันเรื่องของแนวทางวงแล้วก็มีคิวนัดซ้อมดนตรี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปหาเครื่องดนตรีกันตอนนี้ ก็ จะนำเพลง ต่างๆกลับมาซ้อมกันนะฮะรวมถึงเพลงใหม่ด้วยนะครับที่
อืม ค่ะ
ต้องมานั่งคัดกันตอนนี้เริ่มมีการคัดเพลงที่ผมแต่งตอนอยู่ข้างในนั้นนะฮะ
อืม
นำมาเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องให้เพื่อนในวงฟังฮะว่าว่าชอบเพลงไหนอะไรยังไงอันไหนน่าจะเป็นก่อนเป็นหลังอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยอยู่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นวันหยุดหรืออะไรก็อยู่กับครอบครัว
ค่ะ อืม มี อืม
เดินสายตามบ้านญาติแล้วก็ไปไปไหว้พระครับ
อืมเริ่มชินแล้วหรือยังคะกับชีวิตที่จะต้องไปพบปะผู้คนออกสื่อเยอะๆทุกวันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังไม่ชินซะทีเดียวครับ
ค่ะ
ก็แต่ก็ดีขึ้นกว่าสองสามวันแรกเยอะครับ
อืม
ครับ
อืมมีอะไรที่เราคิดว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนอีกไหมคะ
ไม่มีอะครับเราก็ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆดีกว่ามันต้องใช้เวลาครับหลายอย่างมันเปลี่ยนภายในเวลาไม่เท่าไหร่อ่ะแล้วมันก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากครับ
อืม ค่ะ อืมพี่แพทพอจะทราบบ้างไหมคะ feedback จากแฟนๆกับการรอคอยในการที่พี่แพทกลับมาตรงนี้
ก็ทราบอะครับคือผมเปิด ไอ จี อะครับเพิ่งเปิดแล้วก็มีคนมาตามเยอะพอสมควรครับแล้วก็ได้เข้าไปอ่านใน
อืม ค่ะ
ความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็มีหลายคนที่แสดงความคิดเห็นแสดงความคิดถึง
อืม
แล้วก็สอบถามมาทั้งเรื่องงานเพลงแล้วก็ผลงานต่างๆที่จะออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับที่ทุกๆคน รักเราแล้วก็ เขาเรียกว่าเอ็นดูเราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
อืมอ่ะอย่างที่พี่แพทบอกว่ากำลังจะทำเพลงเรียกว่าเป็นการรวมตัววงกันครบทีมเหมือนเดิมเลยไหมคะ
ใช่ครับเป็นสมาชิกของวง Power Pat ครบ ดั้งเดิมเลยครับ
อืม อันนี้ก็คือจะทำกันเองภายใต้สังกัดหรือว่ายังไง
เรื่องของสังกัดไหมหรือทำกันเองไหมตอนนี้ยังไม่สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกับหลายๆหลายๆที่อยู่
อืม อืม
แต่คือเบื้องต้นเนี่ยจะมีเริ่มซ้อม
ค่ะ
ซ้อมดนตรีกันครับ
อืมแต่ว่ามีหลายๆค่ายทาบทามมาบ้างแล้ว
มีครับมี
อืมอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของใครเป็นหลักหรือว่ายังไงคะพี่
ครับ ก็สมาชิกวงด้วยแล้วก็พี่เท็ดดี้ด้วยครับ
ค่ะ
ที่เป็นเป็นผู้ก่อตั้งวงด้วยก็จะดูเรื่องของรายละเอียดเรื่องสัญญาอะไรด้วยหลายอย่างครับ
อืม แฟนๆยังจะได้ฟังเพลงในอดีตของพี่
อ๋อได้ฟังแน่นอน
Power Pat แน่นอน
น่าน่าจะได้ฟังแน่นอนครับครับ
อืมอาจจะมีมิตตรง meeting กับแฟนๆบ้างไหมคะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืมก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ต้องต้องรอติดตามกันดูนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบมันก็มีโควิดด้วยอะไรด้วยครับก็ต้องดูดูเรื่องความเหมาะสมอีกทีครับ
อืม อืม ค่ะ
ครับ
อ่ะมีอะไรอีกบ้างที่พี่แพทยังอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำในช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็หลายเรื่องนะครับแล้วเรื่องเรื่องที่พูดไว้ตั้งแต่วันแรกที่ออกมาก็คือเรื่องบวชอะไรเงี้ยก็ก็
ค่ะอืม
ติดต่อ เขาเรียกว่าสอบถามสอบข้อมูลอะไรตอนนี้มันยังไม่ได้ครับ
ค่ะ
มันมันมีเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยแล้วก็ ญาติเราเยอะมากครับ
ค่ะ
ครับถ้าเกิดจัดงานหรือว่ามีการบวชการอะไรเนี่ยจะควบคุมลำบากก็ต้องเดี๋ยวรอให้สถานการณ์โควิดมัน คลี่คลายไปสักพักหนึ่งก่อนนะแต่ก็ยืนยันว่ายังยืนยืนยันความตั้งใจเดิมว่าจะบวชให้พ่อให้แม่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ให้กับคุณแม่ก่อนอืมอันนี้แต่ว่าได้มีการไปดูฤกษ์ดูอะไรไว้แล้วหรือยัง
ครับ ยังไม่ได้ดูครับก็รอให้มันสะดวกก่อนนะเรื่องของโรคระบาดอะไรพวกนี้ครับครับ
อืม อืม ขออนุญาตถามอย่างที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีดราม่าเล็กๆอะไรเงี้ยพี่แพทพอจะทราบเราพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าในสมัยนี้โซเชียลมัน
ครับ อืม ครับ
ค่อนข้าง feedback ค่อนข้างแรงตรงเนี้ยพี่แพทเตรียมรับมือกับมันยังไงบ้างคะ
ก็ ผมก็ไม่ได้เตรียมรับมืออะไรนะครับก็ อะไรเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้า ถ้าเราพูดความจริงอ่ะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรบ้างครับครับ
ค่ะ อืม มีใครถามอะไรไหมคะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆแฟนคลับไหม
ถามอีกได้นะ
อ๋อก็ขอขอบคุณนะฮะ
แค่นี้เองเหรอ
มี อ่า
อ่ะแพทขอขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับที่ เปิดโอกาสให้ผมแล้วก็เข้าใจในตัวผมด้วยนะครับผมก็จะใช้โอกาสนี้ให้ ให้ดีนะครับแล้วก็ให้ทุกคนรู้สึก ภาคภูมิใจไปด้วยกันนะครับผมก็จะใช้เวลานับจากนี้สร้างสิ่งดีๆต่อไปทั้งเรื่องของ ผลงานเพลงด้วยงานที่เรารักรวมถึง ทำอะไรให้กับสังคมในโอกาสต่อๆไปเนี่ย ก็ก็เริ่มมีการดูๆกันแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับที่รักแล้วก็ ส่งของส่งอะไรมาให้เยอะแยะนะครับรวมถึงที่ไปอุดหนุนที่ร้านกาแฟด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับทุกแรงกำลังใจนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้มีค่ากับผมมากทีเดียวนะครับก็ต้องขอบคุณ
เรื่องธุรกิจร้านกาแฟบ้างเป็นยังไงมายังไงถึงตัดสินใจเปิดเป็นธุรกิจร้านกาแฟคะเป็นความชอบส่วนตัวหรือว่า
ครับ ผมผมไม่ได้เปิดเองครับร้านกาแฟครับเป็นเป็นร้านของคุณอาครับเขาเตรียมไว้ให้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ข้างในอ่ะ
อืม อ๋ อ
คุณอาเขาด้วยความเป็นห่วงฮะว่าออกมาแล้วจะมี
ค่ะ
อาชีพรองรับไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จะกลับไปทำงานแบบเดิมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมเหมือนกับ
ค่ะ
เตรียมธุรกิจของทางบ้านไว้ให้ครับให้กลับไปดูแลให้ไปบริหารอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า พอเราออกมามันก็ไม่มีใครทราบหรอกครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่ว่าได้รับการต้อนรับจากคนไทยทุกคนขนาดนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีงานอะไรต่างๆเข้ามามากมายทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไป
อืม
มากนักครับอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวดูเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันว่าผมจะทำอะไรยังไงต่อไปครับ
อืม
ครับ
มีโอกาสได้เจอแฟนๆแบบได้พูดคุยอะไรอย่างงี้บ้างหรือยังคะ
ยังเลยครับยังฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยครับแล้วก็งานก็แทบทุกวันเลยครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าเปิด Instagram แล้วเรียบร้อยแต่ว่าอัพลงอัพรูปอะไร
ครับก็ ครับ ก็ทุกวันนะฮะอย่างน้อยก็วันละหนึ่งรูปอะไรก็ต้องมีฮะเพราะก็ยังไม่ค่อยชำนาญอะไรเท่าไหร่ก็
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆฝึกไปอะครับ
อืม
ก็ได้รับการตอบรับดีอะครับ ตอนนี้ก็ เท่าไหร่นะสองสองแสนเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะอืม
ครับ
กว่า
เรียกเรียกว่ามันเกินคาดสำหรับตัวเราไหมคะเพราะว่าเราอืม
สองแสนกว่า เกินครับเกินสิบกว่าวันเองยี่สิบวันได้
อืม มีโอกาสได้ตอบคอมเมนต์กับแฟนๆบ้างไหมคะ
สิบวัน ยังเลยครับยังเลยครับ ได้แต่ว่าได้ดูบ้างครับ ได้ดูได้อ่านบ้างครับ ส่วนใหญ่ถ้ามีเวลาก็จะพักผ่อนแล้วก็อยู่กับครอบครัวแล้วก็เล่นกีตาร์ครับครับ
อืม อืม
การปรับตัวนะวันนี้ เรียกว่าประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงได้
ประมาณ ผมว่าทักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เพราะว่าเริ่ม ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเองเป็นแล้วอะไรเงี้ยเรื่องโอนงงโอนเงิน ซื้อของผ่านโทรศัพท์ ผ่านแอป สแกน คิว อาร์ code อะไรเงี้ย เริ่มเป็นละ
อืม
นะแล้วก็เรื่องของ ไลน์ เรื่องของการหา วิดีโอใน YouTube ดูในสิ่งที่เราสนใจเงี้ยเรื่องกีตาร์เรื่องเพลงเรื่องอะไรพวกเนี้ย ก็เริ่มทำได้ แล้วก็ อะไรนะ เข้า Google Google หา ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยก็ก็พอทำได้แหละครับ
อืม
ครับ
เรียกว่าชีวิตมันแตกต่างจากข้างในกับข้างนอกเยอะมาก
โอ้แต่งต่างเยอะวุ่นวายชีวิต ชีวิตโลกปัจจุบันวุ่นวายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง อยู่ข้างอยู่ข้างในมันนิ่งอ่ะทุกอย่างมันนิ่งแล้วทุกอย่างมันเซตเป็นระบบหมดทุกอย่างอันนี้มันยุ่งอ่ะ
อืม อืม
ยุ่งหลายอย่างมัน
ยุ่งนั้นนี่หมายความว่ายุ่งอะไรเรื่องอะไรบ้างอะ
วุ่นวาย ทุกอย่างฮะยุ่งทุกอย่าง
อืม
คืออย่างเรื่อง ไอ จี อย่างเงี้ย
อืม
คือก็เหมือนกับเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วว่าเราจะต้อง ทุกอัปเดตทุกวันให้แฟนคลับได้รู้
อัปเดต
อะไรเงี้ยจะต้องคิดและ
แคปชั่น
ไปอ่าแคปชั่นอะไรภาพอะไรเงี้ยมันเป็น อีกอีกภารกิจหนึ่งงอกเข้ามาในชีวิตประจำวันอ่ะ ซึ่ง <laughs> มันก็เป็นการบ้านที่เราคิดหลังจากเราต้องคิดเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตแล้ว
มันทำให้เราเครียดบ้างไหมคะแอบเครียดบ้างไหมว่าเอ้ยชีวิตเรา
ไม่เครียดครับไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันรู้สึกยุ่ง
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำอะไรที่เราอยากจะทำ
อืม อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นใน ไอ จีมีแบบ
ครับ
ไอ จี ของแฟนคลับเขาตั้งให้ Power Pat เอฟ ซี อะไรเรียก Daddy Daddy พี่แพทแพทพี่แพทเขินไหมอ่ะหรือว่าไง
อ๋อ ไม่เขินหรอกครับก็น่ารักดีนะ
อืม
อืมน่ารักดีแล้วก็ บางคนก็มีเรียกเฮียเรียก
อืม
ท่านขุนอะไรอย่างเงี้ยย้อนอดีตมา
อืม จากชื่อจริงไงจากชื่อจริง
บางคนก็บอกเหมือนกัปตันอเมริกาที่แบบถูกฟรีซหรืออะไรสักอย่างกลับมาอะไรเงี้ยก็ก็มันก็น่ารักดีครับแฟนคลับก็เลย
อย่าง อย่างแฟนๆหลายคนก็ยังชื่นชมในความหล่อเหมือนเดิมของพี่แพทไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืมอ๋อเหรอครับ
เหมือนเอารูปมาเปรียบ
รู้สึกไง
ผมอายุมากแล้วนะ
เทียบอะไรเงี้ย
<laughs> จะสี่สิบเอ็ดแล้วยังไงก็ขอบคุณแล้วกันครับที่ชื่นชอบผมก็รู้สึกอบอุ่นนะครับที่ทุกคนชื่นชมอะไรเงี้ยครับครับ
พี่พัฒน์ถามนิดนึงค่ะอย่างเรื่องดนแนวดนตรีอย่างเงี้ยเราได้ศึกษาเพิ่มเติมไหมว่าเดี๋ยวนี้แบบ
ศึกษาต้องศึกษาใช่
แนวดนตรีแนวทางของวงการเพลงมันเปลี่ยนไปเยอะเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ถูกต้องฮะ คืออันเนี้ยมันเป็นการบ้านที่เราคุยกันภายในวงแล้วก็ทางพี่เท็ดดี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแนวทางของวงอ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่ทันสมัย แล้วก็เรื่องของลุคเอ่อเรื่องของแนวดนตรี วิธีการคิดอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องทันสมัยแล้วก็เจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนรุ่นใหม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็มีการแลกเปลี่ยน reference reference เรื่องเพลงอ่ะการฟังฮะในวงของต่างประเทศว่าเอออารมณ์มันจะประมาณสีกลิ่นของวงนั้นวงนี้อะไรเงี้ย เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคุยอยู่ ก็คุยกันมา สองสาม ครั้งแล้วเรื่องนี้ครับ
อืมเราแอบกดดันไหมคะว่าเออสมมติว่าทำเพลงออกมามันอาจจะไม่ปังไม่เปี้ยงเหมือนสมัยที่ยุคแรกๆของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่อะครับคือว่า
อืม
ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับทุกสิ่งอยู่แล้วอ่ะก็อย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่า แค่ผมเอาชีวิตออกมาจากที่ตรงนั้นได้อ่ะ มันก็คือที่สุดละ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ตามมาหลังจากเนี้ยมันเป็นกำไร
อืม
ปังไม่ปังดังไม่ดังคือผมไม่ได้ยึดติดกับความดังหรือลาภยศอะไรมาตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ว่าวันเนี้ยที่ทุกคนให้ความสนใจกับผมอะไรเงี้ยผมก็ดีใจนะดีใจมากแล้วก็อบอุ่นมากเลย แล้วก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคนแล้วก็พูดคุยกับทุกคนเพราะว่าผมถือว่าตรงเนี้ยทุกคน ให้ใจกับเราอ่ะเราก็รู้สึกอบอุ่นนะฮะครับ
ค่ะ อย่างที่ผ่านมาตัวพี่แพทเองว่าคิดว่ามันเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของเรายังไงบ้าง
ถูกต้องครับมันเป็นบทเรียนราคาแพงเป็นบทเรียนที่สำคัญแล้วก็ เป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตผมด้วยนะ ไม่งั้นผมก็คงรักษาชีวิตไว้ไม่ได้หรอกแล้วก็เรือนจำอ่ะมันก็เปลี่ยนให้ผมเป็นผมทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณเรือนจำด้วย
อืม ค่ะ อืม
ครับ
อืมอย่างอยากตัวพี่แพทเองเป็นหนึ่งในฐานะศิลปินที่เคยผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมาอยากจะฝากบอกอะไรกับเยาวชนหรือว่าเด็กๆรุ่นหลังที่ช่วงนี้อาจจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ
ครับ ครับ คือมันต้องระวังในการใช้ชีวิตนะ
อืม
สมัยก่อนที่ผมอยู่มันก็อันตรายแล้วแล้วก็สมัยนี้มันยิ่งยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ คนที่เขาเห็นแก่ตัวหรือว่าหาผลประโยชน์จากเราเนี่ยมันเยอะทีนี้ก็ต้องระวังแล้วล่ะการใช้ชีวิตต้องต้อง ปรึกษาผู้ใหญ่บางทีอ่ะด้วยด้วยความที่เราอายุยังน้อยประสบการณ์ชีวิตยังน้อยเงี้ย อาจจะมองปัญหาหรือมองผู้คนอ่ะไม่แตกฉาน ไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรึกษาญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ครอบครัวเราอ่ะผมว่า ผู้คนเหล่านี้คือบุคคลที่ หวังดีกับเราที่สุดแล้วก็รักเราที่สุด แล้วผมเชื่อว่าก็จะได้คำตอบที่ดีที่สุดจากพวกเขาด้วยนะฮะ
อืม
หันมาปรึกษาครอบครัวแล้วก็อย่า อย่าเขินอายเลยนะฮะเพราะว่าผมผมเคยเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยพูดอ่ะ
อืม
แล้วก็ พูดน้อยแล้วก็ไม่กล้าปรึกษาปัญหาอะไรกับใครแล้วก็เก็บมาเรื่อยแล้วมาคิดเองตัดสินใจเองมาตลอดอ่ะสุดท้ายมันก็ผิดพลาดไงพอผิดพลาดมันก็เลยเลยเถิดมาเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆจนชีวิตมันก็พังไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็ต้องต้องกล้าคุยกล้ากล้าปรึกษานะ
อืม
เพราะว่าถ้าปัญหามันเกิดมันไม่คุ้มค่าหรอก
ค่ะ
ครับ
อืมหลังจากตรงนั้นที่ผ่านมามันทำให้ชีวิตของเรากับครอบครัวมันกระชับความสัมพันธ์มากขึ้น
โอ้โหมากมาก คือเรียกว่า หน้ามือหลังมือเลยดีกว่าครับ
อืม
เพราะตอนเด็กอะผมเป็นเด็กที่ พยายามจะหาทุกทางที่ห่างไกลครอบครัวผมรู้สึกอึดอัด
อืม
คือผมเป็นเด็กที่ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงแล้วไม่ชอบ ให้ใครมาถามอะไรมากผมขี้เกียจตอบ
อืม
อะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ถามได้นะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่สมัยก่อนสมัยก่อน สมัยก่อน
สะดุ้งกันเลยนะสะดุ้งกันเลยนะ
ขนลุกเลย
สมัยก่อนมันเป็นเด็กแบบนี้จริงๆ
อ๋อสมัยก่อนโอเคโอเคค่ะ
เพราะเรารู้สึกเราเหนื่อยในการที่จะตอบอะไรเงี้ย
แต่วันนี้ไม่เหนื่อยนะ
เออ สมัยก่อนสมัยก่อน
อ๋อสมัย
สมัยก่อน
ก่อน
ไม่ใช่ตอนนี้
ติ๊ดมากจริงสมัยก่อนนางติ๊ด
ถ้าพี่แพทย์บอกเหนื่อยหนูจะกลับละ
นางพูดน้อยกว่านี้สมัยก่อนนางพูดน้อยมาก
อืม คือเหมือนเราตอบคนเนี้ย
อืม
แล้วเดี๋ยวอีกคนนึงก็ต้องมาถามเราก็ต้องตอบคำเดิมเงี้ยเราก็เลยเอ้ยไม่อยากตอบทำไงจะพูดไปก็เดี๋ยวกลัวเสียน้ำใจ
อืมอืม
ก็เลยหนีออกมา
ค่ะ
หนีลีหนีมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าไปอยู่เรือนจำอ่ะ
อืม
<laughs> หนีมาเรื่อยๆนะเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ
หนีกันหนัก
อ่ะ
แต่พอเราโตขึ้นไงเราก็มองแล้วว่าเออมันก็เป็นเรื่องของความห่วงใย
ค่ะ
เป็นเรื่องของสายสัมพันธ์ของครอบครัวที่มันควรจะมี
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยมัน มันมองเห็นนะพออยู่ข้างในมันชัดเจนว่าวันที่เราลำบากวันที่เราอยู่จุดต่ำสุดอะ
อืม
ครอบครัวพ่อแม่เราก็คือ ที่สุดละคนที่รักเราที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะรักเราอย่างไม่มีข้อแม้ใดๆ
อืมอืม ถ้าสมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้พี่แพทย์อยากจะกลับไปแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเราในอดีตไหมคะ
โอ้โห ผมว่าจุดหนึ่งที่สำคัญที่พลิกผันชีวิตผมคือเรื่อง การไม่ ไปปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากใครเวลา ผมมีปัญหา
อืม
อีโก้เยอะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูง
อืม
พอวันหนึ่งเกิดปัญหา ก็แก้ไขด้วยตัวเอง ไม่กลับไปบอกครอบครัวผมเชื่อว่าวันนั้นน่ะ ที่ผมมีปัญหานะผมเอ่ยกับใครทุกคนในครอบครัวเขายินดีจะยื่นมือช่วยเหลือผมตลอดเลย
ค่ะ
เพียงแต่เราฟอร์มเยอะไง
อืม
อีโก้เยอะลูกผู้ชายด้วยอะไรเงี้ย แล้วออกมาแล้วอะไรเงี้ย หาตังค์ได้แต่เด็กมีงานมีเงินแล้วพอมันมีปัญหาปุ๊บก็ กลัวเขามองอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันมันเป็นเรื่องของการยึดติด
อืม อืม
การยึดติด
อืม
เราต้องเราเราต้องปลงต้องปล่อย
อืม
ครับ
อย่างตอนนั้นพอเราเจอภาวะปัญหาหลายๆอย่างกับคำดูถูกกับคำอะไรที่หลายๆคนอาจจะพูดส่งผลกระทบมาถึงเราตอนนั้นเราคิดหรือว่ารู้สึก
ครับครับ คือมันก็เป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้วนะมันเรื่องอย่างนั้นมันเกิดขึ้นมาแม้จะ เขาอาจจะไม่ได้รู้ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่เราก็ไปโทษเขาไม่ได้หรอกทุกคนมีสิทธิ์คิด
ค่ะ
แล้วเราก็ไปทำจริงๆอ่ะนะฮะมันมันก็ต้องยอมรับไปยอมรับชะตากรรมแล้วก็พยายามชดใช้สิ่งที่เราทำ รวมถึงเราก็ต้องเรียนรู้กับมัน
อืม
ในการแก้ไขแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือการเรียนรู้แหละชีวิตเนาะมันก็มีช่วงที่ดีช่วงที่ไม่ดีในชีวิตมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ก็ต้องอดทนไปอะไรไปสู้กันไปครับ
อืมอ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องแผนอนาคตของพี่แพทบ้างเคยจะมีคิดจะมีครอบครัวมีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เรื่องแต่งงานอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่อง
อ่า
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวสำหรับผมในตอนนี้นะเพราะว่ามันยังมีอีกเยอะมากที่ผมอยากจะทำอะไรเงี้ยครับคือตั้งแต่อยู่ข้างในนั้นมันเหมือนแบบ มันอยากทำเยอะมากมันอั้นอ่ะมันอั้นพูดง่ายๆแล้วก็เรื่องครอบครัวนี่น่าจะเป็นเรื่องแบบท้ายๆเลยมั้งนะเพราะว่า ยังไม่ได้มีความคิดนี้เลยครับ
ทำไมจะไม่มีเมียเลยเหรอ
ครับ
ไม่ถามแทนไม่ถามแทนถามแทนแฟนคลับ
จะให้พูดจริงๆไหมเนี่ย
ไม่
มีสเปคสเปคสาวๆในอุดมคติไหมพี่
ถามค่ะ พอแล้ว
ผมไม่มีสเปคบอกเลยเพราะว่าผมว่าผู้หญิงแต่ละคนเขามีเสน่ห์ต่างกันนะ แล้วก็ ผมไม่ได้มองแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะ เรื่องของการวางตัวความคิด คำพูดอะไรต่างๆเนี่ย ทัศนคติในการมองโลกเนี่ยก็สำคัญอีกส่วนหนึ่งในการที่ผมจะมองผู้หญิงนะ และที่สำคัญคือว่ามันก็ต้อง เข้าใจในความเป็นตัวเราในงานของเราด้วยเนี่ยเพราะบางทีงานของเรามันมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับมันก็ต้องเข้าใจนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา มีครอบครัวที่ต้องดูแลแล้วก็ต้องให้เวลากับเขา
ค่ะ
มากๆเพราะว่าเขารอเรามานานมากแล้วอะถึงวันนี้เราก็ต้องชดเชยให้เขาครับ
ค่ะ โอเคค่
โอเค
ใช่ไหม
ะ พอแล้วค่ะ
ครบถ้วน
เดี๋ยว
อ่ะหนูจะถามเรื่องอะไร
ขอขออนุญาตวกกลับไปว่าพี่แพทเนี่ย หลังจากอดีตก็เคยเป็นผู้ต้องต้องขังมาก่อนอย่างนี้จะมีกลับไปเยี่ยมเพื่อนหรือเป็นจิตอาสาในเรือนจำไหมคะอย่างนี้
อืม
ก็เป็นไปได้นะครับแต่ไปเยี่ยมในลักษณะว่า
เป็นจิตอาสา
เป็นคนคนปกติอะครับไม่ได้
ไม่เข้าไปแล้ว
ไปเข้าไปไม่ได้
ในสถานะเดิม
จะไม่จะไม่เวียนเข้าไปในใช้นชอะไรไม่เด็ดขาดแต่ว่า
เนาะ สถานะเดิม
ผมก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ข้างในเรารู้ถึงความลำบากถึงความขาดแคลนถึงความกดดันความทุกข์ความเครียดอะไรทุกอย่างอะ ถ้าเราถึงวันหนึ่งที่เรามีโอกาสเราพร้อม ที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือไปสร้างความบันเทิงหรือไปให้ความรู้ให้ข้อคิดอะไรก็ตามอ่ะผมก็อยากทำอยู่แล้ว เพราะมันก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องของการทำประโยชน์ให้กับสังคมเหมือนกันนะครับถ้าเราสร้างให้คนข้างในเนี่ยเขามีความหวังมีกำลังใจที่จะเป็นคนดีเนี่ย แน่นอนมันเป็นส่วนช่วยสังคมให้ดีขึ้นอยู่แล้วเพราะวันหนึ่งถ้าเขาออกมาเนี่ย เขาก็จะได้เป็นคนดีไงไม่กลับไปสร้างปัญหาสังคมไม่ทำผิดกฎหมายอีกอะไรเงี้ยถ้าผมสามารถทำได้นะไอ้ตรงเนี้ย ผมตั้งใจอยู่แล้วมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการตอบแทนสังคมด้วยที่ผมตั้งใจที่จะทำครับ
ใช่ไหม
นะคะ
ค่ะ